เอาละครับทุกคน วันนี้มาอยู่ในเกม Doors นะครับผมใน Roblox เนาะ ก็อันนี้จะมาเล่น ให้ได้ประตูที่มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าได้ถ้าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ <laughs> โอเคเปิดประตูให้เพื่อน อันนี้ก็อาจจะเปิดคลิปเร็วหน่อย ไปได้ไปเอากุญแจมาคนนึงขี้เกียจเดินละ คือก็ผมก็ลองเล่นมาหลายตาแล้วนะก็กลัวผีให้เพื่อนนำตลอด ตอนนี้จะลองแบบไม่กลัวบ้างนะ ไป ไปนำไปเพื่อน โอเคไปไปไป ก็อาจจะมีแหลกมีอะไรบ้างมีค้างบ้างครับผมโทรศัพท์ผมมันมันเก่า เนี่ยเป็นงี้ โอเค ผมก็พอรู้ว่าผีบางตัวมันหลอกไงก็พอจะแบบ <laughs> ก็พอจะหลบได้แล้ว โอเคตามเพื่อนเลย เพื่อนน่าจะชินทางมาเลย ผมเล่นมาหลายรอบยังไม่ชินเลย มีตู้ให้เปิดเลย ตู้ตรงไหน เอาเพื่อนไปไหนแล้ว เอา ไป <laughs> ข้างบนกันเหรอ โอเค ก็จะมีเรียบ <laughs> เรียบอ่าอะไรของเองก็อาจจะมีเงียบบ้างนะครับผมก็ไม่มีอะไรพูดแล้วก็ให้โฟกัสที่เกมไปนะ ไป ไปตรงไหนวะ เพื่อนเปิดตู้มา โอเคไปห้องนี้ อยู่ดีมันก็โผล่มาตกใจหมด ห้องนี้ ก็เวลาเปิดประตูต้องดูเลขให้ดีนะครับผมไม่งั้นจะเจอไอ้ผีมันชื่อผีอะไรวะเปิดประตูเปิดผิดประตูไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมาละ มืดหมดเลย โอเคตามเพื่อนไป แยกย้ายกันหาเจ๊ไป เจ๊เออวันเออช่างมาเถอะผมจะเรียกแบบนี้ ติดถนัดเรียกแบบนี้ ไม่รู้เอาเหรียญมาทำอะไรเกมนี้ หรือว่าเก็บไปเล่นๆอะไรมานั้น ก็บอกว่าเกมนี้อยู่ในขั้นทดลองอยู่นะก็อาจจะ มีอะไรที่ถูกออกไปบ้างตอนที่อัปเดตนะเพื่อนกูโดนไปแล้ว <laughs> เปิดประตูผิดห้องไป โอเคไปงี้ใช่ไหมรอด้วยเพื่อน เอ๊ะมันห้องเดิมนี่หว่า โอเค เราติดตามเพื่อนเลย โอเคไปงี้ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย เดี๋ยวตาย งงไปหมดแล้วอะไรวะเนี่ย คุณดูก็อายโดยอาร์อีกแล้ว เมื่อกี้ งงทางไง โอ้โห เดี๋ยวไปลองเล่นหน่อยตา ก็ผมก็แบบ อยากลองเล่นคนเดียวนะแต่ก็แบบ เออทำเถอะ ขอตัดไปก่อน ก็ผมก็เคยดูเกมนี้มาอยู่บ้างนะ ก็ มีผีตัวไหนบ้างก็พอรู้อยู่บางตัว ส่วนมากก็จะเป็นตัวตัวอะไรนะที่มันแบบ ออกมาจากพื้นอ่ะเออนั่นแหละน่ะเห็นแค่นั้นแหละ โอเครอไปผมมีคนเข้ามา ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม นี่ผมจะเล่นคนเดียวดีวะ ไม่เคยเล่นคนเดียวทีอะเดี๋ยวเขาก็ออกเชื่อผมนั่นไง ไม่รู้แต่งตัวนี้แบบนี้ทีไรไม่มีคนมาเล่นด้วยที <laughs> เฮ้ยออกดิ ไม่กล้าเล่นคนเดียวอ่ะเป็นคนกลัวผี ไปเข้าพี่คนจะเข้าตาม แหลกๆหน่อย นั่งเก้าอี้รอแล้วกัน เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเข้าเข้า สามคนดีไหม โอเคสี่คนละห้าสี่สามสองหนึ่ง เสียไปชักไปเมื่อกี้นี้เสียเงินไปฟรีห้าสิบบาท ยังไม่ได้ใช้เลย บางที เวลาผมหลงกับเพื่อนเนี่ยมันมีทางมืดๆแต่ แล้วผมหลงกับเพื่อนใช่ไหมคือแบบมันมีแบบตัวผีตัวหนึ่งที่แบบมันวาร์ปให้ไปหาเพื่อนก็มันก็ช่วยได้นิดนึงนะแต่ก็แบบเสียเลือดไปบางทีตายเลย แบบมันก็ไม่ถึงตายหรอกแบบแค่แบบ เออเดี๋ยวคุณแจขี้เกียจ อธิบายมันแบบยากจริง ขอเปิดตู้ดูก่อนเผื่อมีอะไร อ่ะไม่มีอะไรไปละ โอเคเพื่อนได้กุญแจมาแล้วไวจัง ไปก่อนขอเปิดแล้วกัน อุ้ยเยอะอยู่นะ ไม่รู้เอาเหรียญไว้ทำอะไรวะ แต่ผมขอไม่เก็บแล้วกันมันเสียเวลาอุ้ยเดี๋ยว อัดคลิปลืมดูแบต เดี๋ยวขอ เล่นไปต่อนิดนึงแล้วกัน อุ้ยเจอไอจ้ะ อะไรเพื่อน โอเค โอเคทางมืดอีกแล้ว นำไปตามเพื่อนไปแล้วกัน ไปไปไปทางนี้ ขอซ่อนก่อนแล้วกัน อ่ะซ่อนไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ชาร์จแบตแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยไปเพื่อนรอด้วย โอ้ เพื่อนกูไปไหนแล้ววะเนี่ย อาหารมันจะมาแล้วกูต้องหาตู้ซ่อนแล้ว เฮ้ยแบตมันจะเป็นอย่างนี้ได้ แป๊บนึงนะ ผมมีปัญหากับแบตตอนนี้ เฮ้ยไอ้ห่า ผมใช้มาหกปีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตัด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  <laughs> โอเคก็เมื่อกี้มีปัญหากับแบตนิดหน่อยนะ ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอัดคลิปกับเครื่องที่กากมาก คือก็ใจเย็นหน่อยครับผมช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งมาด่าผมแล้วกันนะ ก็ที่ไม่ลงคลิปนี้ก็คือแบบ เออช่างมันเถอะนะเออผมจะยืนรอกันผมไม่อยากหาของแล้วเนี่ยโอเคมาอย่างงี้ก็ต้องหา เนี่ยมันชอบมีปุ่มกดนอนใต้เตียงเนี่ยอ้าวเจอกุญแจเฉยเลย เปิดมาสองห้องเจอกุญแจเฉยเลย เอาไปไงต่อ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ไปไงต่อวันนี้ แล้วเพื่อนกูหายไปไหนวะ บอกกูหลงทางกับเพื่อนอีก เพื่อนกูไปทางนี้เปล่าวะ เพื่อนไปไงวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนรอด้วยกูจะไปยังไงวะเนี่ย อ๋อ น่าจะทางโน้นอะ สีฟ้าขึ้นทางนี้คืออะไร ใช่ โอเคตอนนี้กุญแจอยู่ที่ผมผมจะต้องหาทางไปนู้นให้ได้ คือผมไม่คุ้นกับแมปเลยก็เลยจะเป็นแบบนี้นะ โอเคเพื่อนปางนี้นี่เอง บางทีก็มีหลงบ้างก็อย่ามาด่าแล้วกันนะครับผมผมเพิ่งเล่นนะทำไม่ได้ ห้องที่สองเหรอเร็วจัง โอเคมีใครมีกุญแจเอ้ยมีใครมีแบบแสงสว่างไหม โอเคตามเพื่อนไป เออเดี๋ยวก่อน โอเคเพื่อนนำไปเลย มาห้องนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้เพื่อนช่วยเยอะผมไม่ช่วยเลยตอนนี้ อุ้ย <laughs> ทำไมอ่ะผมไม่เคยไป เลยห้องแบบนี้เลยอ่ะ ตัดตัดตัด อ่าผมจะเล่นให้ดี มีปัญหากับมันยังไงเนี่ยคือผมไม่ได้ดูไฟอะไรไงมันบอกว่าไฟจะกระพริบก่อนที่มันจะมาสรุปว่าอะไรนะตายหมดเลย คือบางทีผมก็แบบมีฟ้าแบบแลบอะไรประมาณนี้นิดหนึ่งผมก็ไม่ได้สนใจคิดว่าเป็นฟ้าแลบไงเออนั่นแหละ <laughs> ก็เป็นเกมผี แล้วพอที่มันมีไฟกระพริบผมก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจมันไงคิดว่ามันเป็นฟ้าแลบเหมือนเดิม พอเสียงมาโอ้โหวิ่งเข้าตู้ไม่ทันเลย โอเคเดี๋ยวหาห้องเล่นตามที่ผมเล่นดีแล้วกันอ่ะ มีไฟช่วยเล่นด้วย โอเคมีห้องนี้พอดี อ่ะเข้าไม่ได้วะ โอเคเข้าไปคนแรกแล้วกัน เข้าไปเพื่อน ผมขอตัดไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ผมจะตั้งใจเล่นแล้วกันอ่ะ แบตจะยี่สิบเลยตอนนี้ก็ ผมอัดประมาณเท่านี้นะ ผมรู้ทุกคนดูแบตแค่แป๊บเดียวก็ไปดูตอนที่ผมอัดนั่นนะ ผมรู้แค่นี้ ดูแบต ห้ามดูอย่างอื่นดูแบตเดียวเออ โอเค มาตั้งใจเล่นละ เอาไฟแช็กเหมือนเดิมไฟแช็กสำคัญที่ไหน ก็รอแป๊บนึงนะทุกคนก็ ผมตัดสินใจที่ จะไม่เอาคอมดีกว่านะก็จะเอาเป็นโน้ตบุ๊กแทนก็จะรอเร็วๆนี้แหละ คือโน้ตบุ๊กเนี่ยผมจะยกไปไหนมันก็ได้ แต่คอมมัน โหเกียจนั่งไงส่วนโน้ตบุ๊กจะเล่นอาทิตย์ตรงไหนก็ได้เอออะไรมานี้ ก็จะตัดสินใจว่าไม่เอาคอมแล้วเอาโน้ตบุ๊กดีกว่า โอเคก็ประมาณนี้นะเย่ที่จะบอกแค่นี้ ขอตัดไปไกลๆเลยแล้วกันนะ โอเครอเพื่อนไป สับสวิตช์อยู่ เพื่อนลงไปคนหนึ่งนะเมื่อกี้นี้โอเคเราไปคนหนึ่ง ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย รออย่างนี้แล้วกัน ลงไปด้วยดีกว่า เพื่อนได้ยัง โอเคได้ได้แล้ว ได้ยังวะนะ เอายังไม่ได้เลยไป โอเคได้แล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนของนั้นก่อน โอเคมาเพื่อน วิ่งเลยวิ่งเลย นะโอเค ห้องมืดอีกแล้วอ๋อโอเค บางทีเครื่องผมมันไม่ทันนะครับผม ก็เลยอาจจะดูมืดๆไปบางนะครับผมบางคืออะไรวะ <laughs> โอเคสลับรูปช่างมัน คือบางทีผมเรียบเรียงคำไม่ถูกไงคือในหัวมีเป็นพันคำว่าจะพูดอะไรแต่มันเรียบเรียงไม่ถูกโอเคเข้าใจใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นลิ้นพันหมดเลย โอเค ห้องที่สิบสองเหรอ ช้าไปมั้ย ไปเลยนะ โอเคหาตู้ซ่อนเลย ผมจะต้องมืดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคไปชัก โอ้ยเพื่อนรอกูด้วยแล้วทำไมกูเดินช้าขนาดนี้วะเนี่ย อ้าวเพื่อนกูตายเฉย ถูกห้องใช่ไหมเนี่ย โอเคห้องนี้ อุ้ยตกใจอุ้ยจะซ่อนตู้แล้วเมื่อกี้นี้มีเสียงอะไรมาสะดุ้งทีเลย เพื่อนอยู่ไหนวะ โอเคเพื่อน ไปงี้ใช่ไหม โอเค โอเคเข้าใจ ใครก็ได้เอาไฟหน่อยดิ มีไฟไหม เอาได้กุญแจสองคนงั้น นี่แล้วกัน เพื่อนคนนึงตายไปแล้ว ห้องที่สิบเอ็ดสิบแปดเออจะจะพูดเป็นสิบสามแล้ว โอเคหาไปเลยเพื่อนเราขอมาลองนี้แล้วกัน โอเคไม่ต้องจุดละ ต้องหาอีกแล้วใช่ไหมไม่ชอบเลยอะ เคหากันเลยเพื่อนกูขี้เกียจแล้ว ผมต้องไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนู้นคือเป็นห้องหลอกใช่ไหม อุ้ยเพื่อนสักคนโดนไอตัวซิดอะ ผมเรียกมันไอตัวซิดแล้วกันมันมันชอบทำเสียงแบบแต่อะไรวะนะ อ๋อแล้วเพื่อนอีกคนอ่ะอ๋ออยู่นี่ โอเคเดี๋ยว ผมจะไปลองนี้แล้วกัน โอเคสีฟ้าอยู่นี่แสดงว่ากุญแจอยู่นี่ โอเคขอแกะแรกแกะแรก นี่ห้องที่ยี่สิบเอาหยิบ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 โอเคเพื่อนเปิดประตูแทนกูเลย โอ้หยิบไม่ได้เฉยเลยมันชอบเป็นเงี้ยฮะ โอเค เปิดสิเพื่อนเพื่อนกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอ เลลิเหรอเปิดเร็ว เอา เปิดไม่ได้เหรอ เอาอะไรงงหมดแล้วเนี่ย เปิดมึงก็เปิดเปิดไปอะไรวะเนี่ยโอเคเอากุญแจอยู่ที่นี้เหรอ โอเคเข้าทีเพื่อน โอ้ยของล้มต้อนรับดิ โอ้ยจะเคาะประตูทำไม เสียงใครวะเนี่ย เราจะไปไงต่อเนี่ย โอเคไปตรงนู้น อุ้ย โอ้ยเพื่อนซ่อนด้วย โอเค โอ้โหไฟดับหมดไอ้เหี้ย แล้วกูเดินช้าจังวะเนี่ย โอ้ยเป็นไรเดินช้าจังวะ โอเควิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย สรุปไปประตูไหนกันแน่ อันนี้ยี่สิบห้า โอเคได้กุญแจมาแล้ว อุ้ย <laughs> ว่าแล้ว ต้องขอยาด่วนเลยโอเคห้องนี้ห้องนี้ ลืมห้องเฉยเลยยี่สิบสี่เพิ่งยี่สิบสี่เอง มันจะสร้างห้องมาหลอกเราไอ้ห่าเนี่ย อุ้ยมืด กี่นาทีแล้วเนี่ยอู้สิบแปดนาทีละ เอาเถอะเอาเถอะไว้ เกียร์นำไปเพื่อนนำไป อุ้ยหมดแล้วน้ำมันหมด ต้องหากุญแจ มีผู้ใดมีกุญแจบ้าง หากันเลย เกลียดอะ <laughs> อุ้ย โอเคช่างมัน ให้เพื่อนเราหาเอง โอ้ยมีปัญหากับแบตเหลือเกินนะกูเนี่ย โอเคหากันเลยเพื่อน เปิดนี่ดีดิเฮ้ยมีไฟฉาย ใช่หยิบหยิบ โอ้ยมีปัญหาเหลือเกินกับไอ้เกะเนี่ย เออนั่นแหละ อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย โอเค ห้องที่อะไรเนี่ยสามสิบ มันมีกี่ห้องวะเนี่ยอ้าวสรุปไปห้องไหนกันแน่เมื่อกี้ห้องที่สามสิบ แล้วนี่ห้องครับ อืม สามสาม อุ้ยหาที่ต้อนเลย เพื่อนกูตายต้องคนต้องมีเพื่อนกูตายคนหนึ่งนี่แหละ โอเคครบได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้ผมคิดว่าเพื่อนผมตายไปแล้วนะไม่มีที่ซ่อนด้วย อืมมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ยมีกี่ประตูวะเนี่ยเอาให้เยอะที่สุดแล้วกันอ่ะถ้าผมตายผมจบคลิปแล้วตอนเนี้ย อุ้ยเอานี่อะไรเนี่ย ดวงตาอะไรเนี่ย เดี๋ยวช่วยเปิดแล้วกัน อุ้ยมันมา ห้องนี้ไม่ได้ต้องไปข้างบน โอ้โหลมต้อนรับเลย เมื่อกี้ห้องที่เท่าไหร่แล้วนะ ผมจะเสี่ยงเปิดดีไหมเนี่ย อุ้ยห้อง อุ้ย เพื่อนมาห้องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนมาทันไหม เลือดเดี๋ยวแค่นี้ไฟฉายเดี๋ยวแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเหรอ ไอ้เหี้ยจำนี้ตัวได้มันต้องวิ่งตัวนี้ เร็วๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งเลยวิ่งเลย ไอ้เชี่ยลน อุ้ยติดติดติด ห้องสีฟ้าห้องสีฟ้าห้องสีฟ้า ไอ้เหี้ยไม่ทัน อะไรวะเนี่ย คุณถูกจับได้โดย Seek อ๋อชื่อ Seek นี่เอง โอเค โอเคเพื่อนกูรอดได้ไงวันนี้ ฮะรอดคนเดียวเหรอ โอเคเพื่อนเรารอดคนเดียวไปเลยเพื่อน ดูเพื่อนเราหน่อยแล้วกัน เพื่อนเรานั่งเปิดเยอะ เราดูเพื่อนเรา เมื่อกี้คือลนมากเพิ่งเจอ โอ้โหแบบ เก่งแบบเก่งเก่งเก่งเลยอะ โอเคเพื่อนเราเพิ่งเจอใช่ไหมทีโอเครอดูก่อน โอเคเพื่อนเรา รอดมาได้ รอดมาถึงประตูที่สี่สิบเจ็ดนะครับโอเค ผมต้องผ่านมาให้ได้ว่ะ เมื่อที่ผมเหลือเยอะผมเอาได้ตลอดเดี๋ยวผมขอตัดไปแล้วกันอย่างนี้ยังไงก็ต้องผ่านได้ได้อะ อย่าบอกว่าเจอเพื่อนคนเดิม ไม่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 น่าใช่อะ ผมไหวอะวันนี้ผมไหวอะเอาแบตลดไปศูนย์จุดเก้าสิ ช่างมันช่างมัน วันนี้ต้องรอดให้ได้อะ ผมขอตัดไปเลยนะ โอเค อุ้ยตกใจหมด <laughs> มา ไปเปิดลิฟต์เลยก็ได้นะ ว่ามันเสียเวลาเท่าไหร่ สิบสองสิบเอ็ดสิบ หวังว่าจะรอดสี่คนไปห้องสุดท้ายนะ มันมีห้องสุดท้ายเดี๋ยวเห็นเขาเล่นกันไปห้องที่ร้อยห้องที่พันไปกันโอนฉะนั้นผมเล่นไม่ไหวแน่นอนล่ะ เอาไปขนาดนั้นคือไม่ไหวอ่ะ ผมเล่นได้แค่นี้แหละ โอเคเพื่อนเราไปกดกิ่งได้หนู เดี๋ยวนะเพื่อนคนนี้ผมเคยเจอหรือเปล่าว่าคุณคุณ ขอดูรายชื่อก่อน โอเคไม่เคยเจอแน่นอน เปิดเอง ผมต้องผ่านซีก็ได้วันนี้อ่ะ คือมันลนแบบมันลนจริงนะแบบไม่รู้จะมือสั่นทำไมมันสั่น ไม่รู้อะ แล้วเสียงเธอเสียงเพลงบ้านไอยเสียงคือเสียงเพลงมันแบบ กูฟังแล้วกูปวดหูใช่ไหม ช่างมัน โอเคตามตามเพื่อนไปแล้วเพื่อนคนนั้นนะมา ผมไม่อยากอยู่ห่างเพื่อนเท่าไหร่อ่ะ โอเคมืดอีกแล้ว โอ้มืดมืดบ้าน <laughs> โอ้ยเครื่องก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามืดจริงๆมันมีเสียงแบบตืดอะไรประมาณนี้ โอเคเพื่อนเราโคตรจริงทาง โอเค โอเค ใครจะเอาเหรียญก็เอาไปเลยนะ ขอเปิดเล่นก่อน ไม่มีหาอะไรเลย เกมนี้มืดจริง โอเคไม่มืด เพื่อนจะหาว่ากูบ้าเอาเนี่ยกูเปิดไฟแช็กเล่น ห้องที่สิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เสียงอะไร ต้องหาตู้หรือเปล่านะ ว่าแล้ว ยา โดนเล่นอีกแล้วว่าแล้วเสียงแบบ เดี๋ยวเมื่อกี้มันจำสแกร์แบบเห็นฟันแม่งเลย เนี่ยไอ้ตรงที่ผมจะถาม Seek ไม่ได้เพราะเป็นอย่างเงี้ยตายตอนแรกตลอดเลย โอเคเพื่อนเพื่อนรอดคนเดียวเลยนะรอดไปประตูที่สิบหกโอเคขอตัดไปเหมือนเดิม เดี๋ยวนะยี่สิบหกนาทีโอ้โห ได้อยู่ ถ้าคลิปหลุดผมก็จะลงต่อกันเลยแล้วกันมาอันนี้ผมเอารอบสุดท้ายอะถ้าไม่ผ่านผมจบคลิปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปต่อ อี พี หน้าต้องผ่านแน่นอน อี พี หน้า เนี่ยเอานี้ดีกว่าเผื่อคนจะได้เห็น <laughs> ไม่รู้แต่งตัวแบบนี้มาทีไรไม่ไม่ค่อยมีคนเข้าเลย สตีฟเข้า โอเค ไม่กล้าเล่นหรอผ่าเอาไปก่อนนะโอเค ไม่รู้จะลงคลิปนี้ไปมีใครดูหรือเปล่าวะเนี่ย คือตังค์ไม่มีซื้ออะไรได้ เปิดประตูอะไรก็ได้ โอเคเปิดเอง โอเคเพื่อนได้มั้งแต่เมื่อไหร่ เงียบเลยนะ ก็ได้ยินเสียงแบบหลอดไฟขาดอะไรมานี่ก็ เตรียมซ่อนตู้ไว้เลยนะไม่ต้องไปกลัวว่าผีเกมนี้มันถ้าเราถ้าผีมาเราก็แค่ซ่อนนะครับผมไม่ต้องไปกลัวมันมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่ค่อยว่างเลยนะกว่าได้ลงคลิปแต่ทีนี่แบบ โอ้โหรอเป็นชาติอะนะ โอเคเพื่อนเราหายไปไหนโอเคเพื่อนเราไปนี่แล้ว เพื่อนเราด้วยโอ้โหเพื่อนกูไปนู่นแล้ว ต้องวิ่งไปรออะไรฉากนี้ โอ้ยจะเคาะทำไม รำคาญ ไปไหน โอ้โหล้มต้อนรับเลยตู้ อุ้ยหาที่ซ่อนแล้ว ใกล้เตียงใกล้เตียงเตียงบ้านมึงสิเตียงบ้านมึงสิ ตาตา พอพอแค่นี้พอจบคลิปสามสิบกว่านาที โอ้ยไม่ถึง มีคนแอดมาเอารับไปเถอะไอ้เหี้ย ใครอยากเล่นก็ นี่นะครับผมชื่อผมก็ แอดมาได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับผมหัวร้อน ยังไม่ผ่านที่คลิปหน้ามาต้องผ่านแน่นอนครับผมลาก่อน